สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแบตไป ตัวนี้แบตบวมเลยนะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็ค จอทัชสกรีนนะคะ จอแล้วก็ทัชสกรีน ตัวนี้เพิ่งเปิด Wi-Fi มานะคะ เครื่องมันก็จะช้าๆหน่อย หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ หน้าจอตัวนี้สัมผัสได้นะคะ ตัวนี้นะคะแบตชาร์จเข้าสัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ โอเค ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ แฟลชตัวนี้สามารถใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเซ็นเซอร์ลำโพงบนแล้วก็ลำโพงล่างดู เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
ยกเลิก SMS โฆษณาทั่วไป กด 1 ยกเลิก SMS ที่
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
ดูดวง และอื่นๆ กด 2 ยกเลิก
ลำโพงล่างได้ยินนะคะ
SMS
โอเค เดี๋ยวเราจะมา เช็คดูก่อนว่าตัวนี้มีสแกนใบหน้าไหม โอเค มีปลดล็อกด้วยใบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไมค์กัน ตัวนี้มีไหมไม่เอ่ย โอเค ตัวนี้น่าจะไม่มีบันทึกเสียง เดี๋ยวเอามาเช็คกล้องก่อน อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ กล้องอยู่ไหนเอ่ย ตัวกล้องแล้วก็ บันทึกเสียง ช่างหาไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าลูกค้าไปซ่อนไว้ที่ไหน ลองหาดู หาไม่เจอนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เลยเช็คให้ไม่ได้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ